นี่จ้ะ อันนี้ อีกดอกนึงจ้า นี่จ้ะ นี่จ้า ดอกนึงอีกดอก นี่ โอ้โห ดอกนี้ดอกใหญ่ อึ๊บ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กล้องก็ต้องหล่น แย่เลยกล้อง ตั้งแต่หล่นเมื่อตอนนั้นนะจ๊ะ อันนี้มันดีนะจ๊ะ รู้สึกว่าภาพมันดีอะจ้ะ คิดว่าภาพแจ่มกว่า GoPro นั่นเนี่ยจ้ะ นี่ จ้ะ สามหน่อเลยจ้ะ นี่ เห็นปะ หญ้ามันบัง ลมก็แรง จ้ะ เดี๋ยวหญ้าลงหน่อย นี่จ้ะ หวานจ้ะค่ะ ผึ้งหวาน จ้ะ ตัดเลย สองมือไม่ได้ ดูไอ้นั่นมันกิน ได้แต่หัวแล้วค่ะ ได้แต่หัว ได้แต่หัว ต้องดูดีๆจ้ะ จะไม่ค่อยเห็นมันเท่าไหร่ มันเข้ากับใบไม้อะไรหมดเลย นี่จ้ะ ธรรมชาติ Denmark ไม่มีภูเขาเหมือนนอร์เวย์หรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูจ้ะ นี่ นี่นะจ๊ะ มันก็เป็นถนนนะคะ นี่นะถนนนี่เลย หาข้างๆนี่นะจ้า ลมก็แรงนะวันเนี้ย ลมก็แรงจ้า มันไม่มีภูเขาเหมือนนอร์เวย์จ้ะ นี่จ้ะ เจอแล้ว ผึ้งเลือด โอ้ หัวหลุดเลย เหมือนมันโดนฟัน เหมือนมันโดนฟันครึ่งไปแล้ว ว่าจะทำคลิปแบบไม่พูดจะดีกว่ามั้ง <laughs> เพราะพูดไม่เก่ง เดี๋ยวจะตัดขาก่อนนะคะ จ้ะ จ้ะ มีแต่ดอกตุมุติมิจ้ะ ที่นี่ก็ต้องเอานะจ้ะ มันไม่มีเหมือนนอร์เวย์เขา มีคนกินเราก็เอาไปนะจ๊ะ ตัดขาอยู่ จะไปให้เพื่อนสาวพรุ่งนี้นะคะนี่ คนบ้านเดียวกัน มีแต่ดอกตุมุตุมิทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวจะตัดขานะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะตัดขา ดอกนี้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ อีกดอกนึงจ้า นี่จ้ะ ตุมุตุมิ ดอกที่เรากำลังเอาได้เราก็เอานะคะ แต่ถ้ามันน้อยเกินเราก็จะไม่เอาจ้ะ ถ้ามันน้อยจนเกินเอาไม่ไหว แล้วก็มีบางคนบอกว่า มีคนบอกว่า มีอยู่คนหนึ่งมาบอกนะคะ บอกว่า อยากจะดูคลิปตอนนี้เลย เก็บตอนนี้อะไรเงี้ยจ้ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะ ทุกคนเขาไม่มีใครทำกันแบบนั้นหรอกจ้ะ เขาก็ทำเก็บไว้นะ อัดคลิปเก็บไว้ แล้วเขาก็เอามาลง วันต่อไปหรืออะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ไลฟ์สดหรือเข้าไปที่ว่าทำ รายการสดๆเดินป่าเดินอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ยังต้อง อัดไว้แล้วก็มาลงจ้ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะถามอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เราไม่ได้ไลฟ์สดอะค่ะ ถ้าไลฟ์สดโอเคมัน ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวนี้เลย เก็บเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย บางทีเราทำไม่ดีมือสั่นอะไรสั่นเงี้ยเราก็ต้องไปตัดต่อ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปลงเลยก็โดนด่าตาย โดนด่าเช็ดเม็ด จ้า ขอหน่อยนึงจ้ะ อย่าว่ากันนะ <laughs> นิดนึงจ้ะ อยากให้เข้าใจเนาะ คนทำคลิปก็อยากจะให้คนดู ได้ดูดีๆเนาะ ไม่อยากให้แบบว่า ไม่ดี ทำคลิปไม่ดีใครอยากดู เราก็ต้องไปตัดต่อ เตรียมไว้แล้วก็มาลง เราไม่ได้ไปแบบว่าทำไลฟ์สดขายของหรืออะไรเงี้ย ตอนนั้นเลยเราก็ได้เลยถ้าอย่างนั้นนะจ๊ะ แต่นี่เราหาเห็ด เราหาเห็ด เราหาผักป่า เราเป็นสายลุยค่ะ ไม่ใช่สายสด นะคะ ขอโทษทีค่ะที่พูดนะคะ ขอนิดนึง จ้า มาดูเห็ดกันต่อ <laughs> จ้า มาดูเก็บเห็ดต่อจ้า เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ ตัดตรงนี้เลยไม่เอาไปตัดบ้านนะคะ นี่จ้ะจ้า จะตัดขาแล้วนะคะ เห็ดนี่แปลกดีจ้ะ มันเหมือนเห็ดถั่ว เห็ดถั่วนั่นแหละ แต่ทำไมมันเป็น สีน้ำตาลไม่รู้จ้ะเนี่ย ถ่ายให้ดูเฉยๆจ้ะไม่ได้เก็บหรอกจ้ะ นี่ มีอยู่3 ดอก ลมก็แรงนะคะนี่ ธรรมชาติข้างทาง นี่จ้ะ นี่จะ Denmark นะคะ วันนี้อีกดอกนะ โอ้ฝั่งนี้เยอะ นี่มันเห็ดถั่วชัดๆเนี่ยแต่ว่ามันทำไมเป็นสีนี้เนาะ มันเป็นสีดำเลยจ้ะ ไหนเก็บให้ดู เห็ดถั่วนี่แหละจ้ะ แต่มันเป็นสีดำ สีนี่มันเป็นสีเนี่ย แปลกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้ะ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนี่จ้ะวนเลยต้องใส่จะตั้งได้เอาใหม่ซะละมั้ง ตัดเลย กล้องคุณกล้องลวนนะคะคุณกล้องยังลวนเลยจ้ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลังนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ จ้ะเดี๋ยวไปนั่งตัดขาตรงรถนะจ๊ะนี่เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่าค่ะจะได้ทิ้งเชื้อเข้าไว้นี่เนาะ เห็ดแดงเน่าเลยนี่ นี่ก็เน่าจ้ะ เน่าหลายดอกเลยนะคะ นี่ล่ะ มันไม่เอาแล้วมันจะมาเด็ดเล่นทำไมเนาะเขาเด็ดทิ้งไว้ เน่าค่ะ มีคนมาก่อนหน้าเรานี้แล้วนะจ๊ะ แต่เราก็ยังได้นะดู ไม่ใช่ดอกสวยๆเลย เอ๊ะเพื่อนไปไหนเนาะ เจอแต่ดอกเดียวดอกเดียวเลย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะโอ้โหดอกนี้อย่างสวยเลยจ้ะดู นี่นี่ โอ้โห สวยจริงๆตัดขาเลยจ้ะ เขามาตัดไม้ก็เลยขอเขา คนทำงานแต่ไม่ใช่เจ้าของสวน นี่จ้ะ เขามาตัดใบไม้ปิดหมดเลย เห็นแต่เฉพาะที่ว่าใบไม้ไม่ปิด นี่จ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาก่อนนะ จิบ นี่จ้ะจะให้ดูเขาตัดใบไม้ กบ หมดเลย ก็เห็นเฉพาะตรงที่มันว่างๆเนาะ จ้ะ ก็จะเห็นเฉพาะที่มันว่างๆ แต่ก็ยังได้อยู่นะจ๊ะนี่ ยังได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ ไปดูกันต่อจ้ะ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยก็จะ กลับแล้วนะคะนี่เพราะว่าใบไม้มันบังค่ะ เห็นนะจ๊ะ ฝั่งนู้นนะจ๊ะ ตัวเอาก็นี่จ้ะ ยังมีร่องอยู่นี่จ้ะ จ้า ลื่อเลย ตรงนี้หักไป หลุดออกไปเลยไม่เป็นไร มันหลุดไปเลย ดู ก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแพเลยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บมาก่อนแล้วตัดขาที่หลังนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นู่นจ้ะเขาเก็บอยู่ พอดีเลยได้เพื่อนก็เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ ป่านี้มันก็ไม่น่ากลัวเพราะว่า มันติดถนน แล้วมันก็โล่ง ไปดูกันต่อจ้ะ จ้ะ ตัดขาก่อนนะคะใบไม้ที่เขาตัดมันก็จะเป็นกองๆอย่างนี้นะจ๊ะ เขาจะเอาไปขาย มันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะจ๊ะ มันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะจ๊ะ เขาก็จะมาตัดมันไป จ้ะ นี่ก็คือป่านะคะนี่ จ้ะไปดูที่จะมีเห็ดอีกไหมนะคะมันไอ้นี่มันบังอยู่ก็ลองไปเตะมันนะเห็ดจริงๆด้วยจ้ะโอ้โห เห็ดผึ้งเลือดนะนี่ โอ้โหดอกสวยมากนี่ นี่จ้ะ สวยมากเลยนี่ค่ะ สวยๆตัดขากันนะคะ นี่จ้ะ ผึ้งเลือดผึ้งเลือดอีกแล้วเอ้ยเว้ย เอ๊ะนี่จ้ะเด็กผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเลยกล้ามากเลยจ้ะ เขาทำของเขาอยู่คนเดียวนะ ไม่มีคนอื่นเลย ไม่มีเพื่อนเลยจ้ะ โอ้โห เพื่อนเอาดอกกลัวตายเลย แล้วก็ อากาศก็ครึ้มไม่มีแดดไม่อะไรเลยจ้ะ มืดตื้อ ครึ้มมาก ไปดูเห็ดกันต่อจ้ะ ได้บ่น้อดอกนี้ บ่ได้แล้วจ้ะ นายกวงละ เจอดอกนี้แล้วก็ไปแหวกใบนี่เขาดูว่ามีดอกอื่นอยู่แถวๆนี้ไหม มีแต่เห็ดผึ้ง เก่ารัดนี่จ้ะ โอ้หนาวก็จะเจอเห็ดอีก ถ้าเขาเก็บอันเนี้ยจ้ะ เอาแล้วจ้ะ ไม่โอ้โหดูดอกนี้ ไม่เหยียบของเขาเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปกิ่งเขาหัก ต้องพยายามเดินข้ามเอาใบไอ้ที่เขาตัดไว้นะจ๊ะ ใบสนนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ จ้ะ โอ้ย โอ้โหดู นี่จ้ะ สองดอกเลยจ้า โอ้หมดเลยหัวลูก มันอยู่ข้างล่าง ตัด อีกหนึ่งดอกเจ้าค่ะนี่จ้ะ ดูดอกนี้ เพื่อนไปไหนเนาะเพื่อนอ่ะ โอ้ย ออกสวยมากเลยดู นี่จ้ะโอ้ย เพื่อนไปไหนเนาะ เพื่อนไปไหนเนาะเพื่อน ดูดอกเขา ยาวมากเลยจ้ะ ดู นี่ นี่ หญ้าบัง นี่จ้ะ นี่ โอ้ย นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆงั้นเลยเพื่อนเขาแอบอยู่นี่จ้ะ นี่ คิดว่าเน่า บ่เน่าบ่เน่า ใช้ได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ หญ้าบังหญ้าบัง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่บัง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ต้องมีตัด ขึ้น นี่จ้ะ เห็ดของเรานะจ้ะ นี่จ้า เห็ดที่ได้มาวันนี้นะคะ นี่จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยนะจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่เอื้อยได้มาเนาะ นี่จ้า นี่ นี่จ้า เห็ดที่ได้มาเนาะค่ะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยจ้า มันหนักยกไม่ไหว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ จะถ่ายเห็ดให้ดูนะคะ หันหน้าไปทางโน้นก่อนจ้า เอื้อยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ นี่จ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไม่รู้ว่ายังมีให้เก็บอยู่หรือเปล่านะ จะลองดูจ้า